สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะเพื่อนๆเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่ที่จำกัด ไม่มีเตาอบ ไม่มีเครื่องตี สามารถทำเมนูนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ มีแค่เตาแก๊สกับ ตัวตู้เย็น หรือว่าไม่มีเตาแก๊สมีเป็นไมโครเวฟก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ วันนี้เราจะทำเป็น chocolate truffle นะคะ chocolate truffle เขาจะอารมณ์คล้ายๆกับตัวนามะช็อกโกแลต แต่ว่าในการขึ้นรูปหรือขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันไม่ยุ่งยากเท่าตัวนามะนะ ก็ ใครที่เป็นมือใหม่หัดทำขนมอะลองมาทำเมนูนี้ดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอน ความหนึบความมันความหอมความอร่อยของเมนูนี้เต็ม 10 แน่นอนเลยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบในการทำ chocolate truffle ของเราในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยช็อกโกแลตค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ช็อกโกแลตได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น dark choc milk choc ช็อกโกแลตแท้ช็อกโกแลต compound ใช้ได้หมดเลย อันนี้เราใช้ทั้งหมด 160 กรัมนะคะ มีวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 80 ml ค่ะ เนยใช้เป็นเนยสดรสเค็มหรือว่ารสจืดก็ได้สำหรับเราเราใช้เนยเค็มเพราะเรารู้สึกว่าตัวช็อกโกแลตถ้ามีเนยแบบเค็มๆอ่อนๆไปตัดเขาเนี่ยมันจะทำให้กินง่ายแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนเท่าช็อกโกแลตแบบหวานๆอย่างเดียวนะคะ เนยเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 20 กรัมนะคะ แล้วก็มีผงโกโก้ อันนี้มากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้คลุกกับตัว chocolate truffle ตอนท้ายนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆง่ายมาก 4 อย่างเองนะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆดูนะว่าเมนูนี้ทำง่ายมากด้วยการที่เราใช้เป็นแก๊สกระป๋องนะคะ กับหัวเตาที่แบบเอาไว้สำหรับชงพวกกาแฟโมกาพอตอะไรเงี้ยมาทำซึ่งมันแบบง่ายมากๆจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องมีเตาแก๊สใหญ่เลยนะคะ ใครอยู่หอก็ทำได้นะ เราจะเอาภาชนะที่มันสามารถตั้งไฟได้เนี่ยนะคะ จะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ ปริมาณของการทำของเรา วันนี้เราทำนิดเดียวเราก็เลยใช้ตัวกระทะที่เราใช้ทำไข่กระทะ ซึ่งมันโดนความร้อนได้นะคะ มาตั้งไฟ ไฟที่เราใช้เราก็จะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ พอเราเปิดไฟแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาวิปปิ้งครีมเนี่ยเทลงไปในกระทะหรือว่าในหม้อได้เลยนะ แล้วเราก็คนนะคะให้วิปปิ้งครีมเนี่ยมีความร้อนนะ แบบร้อนจน ใกล้จะเดือดนะคะ ตอนนี้นะคะวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยก็มีความแบบร้อนแล้วนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลย พอปิดไฟนะคะ เราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตของเราลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะเขาละลายเข้ากันดีกับวิปปิ้งครีมที่เราต้มมาไว้เนี่ยนะคะ อันนี้เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ พอช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมเนี่ยนะคะเขาเริ่มจะเข้ากันนะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อนะคะ ให้เนยเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับตัวช็อกโกแลตนะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็คนจนทุกอย่างเนี่ยนะเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาอันนี้เนี่ยปิดพลาสติกแรปนะคะ เข้าตู้เย็น ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย อันนี้บอกเวลาแน่ๆไม่ได้ ก็รอดูจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวดี ในการเซ็ตตัวของเขาเนี่ยนะ ถ้าเราใส่ภาชนะที่มันทรงสูงแล้วเนื้อของตัวช็อกโกแลตของเรามันทับกันหนาเนี่ย มันก็จะใช้ระยะเวลาในการเซ็ตตัวค่อนข้างนาน แต่ว่าถ้าเราใช้แบบ ใส่ถุงซิปล็อกก็ได้นะคะ แล้วก็ให้มันแผ่ๆออกเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะ แล้วก็อย่างของเราวันนี้เราจะใส่อันนี้เข้าไปเลย เพราะว่ามันก็มีความแผ่กระจายอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้แผ่มากแต่ก็แผ่อยู่ งงไหม ไม่น่างง ก็นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดพลาสติกแรปแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวเลยค่ะ ลักษณะของการเซ็ตตัวของเขาเนื้อของเขาเนี่ยจะต้องมีความแข็งขึ้นมาแล้วก็ปั้นได้นะคะ ก็จะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวอันนี้เราไปเข้าตู้เย็นกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็แช่เย็นจนตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยเขาเซ็ตตัวแบบนี้แล้วนะคะ เขาจะไม่ติดตัวกระดาษ แรปตัวพลาสติกแรปออกมาเลยนะคะ ได้แบบนี้เป็นอันว่าใช้ได้ จากนั้นเราจะใช้สกู๊ปตักไอติมนะคะ มาตักเขา ให้เป็นชิ้นๆนะ ขนาดเนี่ยถ้าเราใช้สกู๊ปตักไอติมอ่ะมันจะเท่าๆกันนะคะ ตักแล้วก็วางไว้ ขั้นตอนนี้เราต้องทำให้มันรวดเร็วนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะละลายได้ง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั้นเขา กดเขาเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นเขาเป็นลูกให้กลมกว่านี้ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มแบบคลายตัวมันเริ่มแบบมีความละลายแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วค่อยเอามาปั้นได้นะคะ อันนี้เรารู้สึกว่ามันละลายไปนิดนึงเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะพอเราเอาเขาไปแช่ตู้เย็นให้เขาพอเซ็ตตัวขึ้นมานะคะ เราก็จะเอาตัว ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลของเราเนี่ยนะเพื่อนๆมาปั้น ตอนแรกเขาจะมีความแบบ ไม่เนียนแบบนี้นะคะ เราก็ปั้นให้เขามีความเป็นก้อนกลมเลยนะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลมเนียนมากนะ เพราะว่าทรัฟเฟิลเนี่ยเขาไม่ได้ ถ้าจากความเป็นจริงแล้วทรัฟเฟิลเขาไม่ได้เนียนแบบเนียนกริบแล้วก็เป็นก้อนกลมดิกขนาดนั้นนะคะ ก็ลองไป search หารูปในเน็ตได้นะ แต่ถ้าเอาง่ายก็ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเขามาคลุกกับผงโกโก้นะคะ แบบนี้ ให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ พอคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เคาะๆออกได้นะคะ เนี่ยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็พักเอาไว้ในจาน แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวดีอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยเอาออกมาจัดเสิร์ฟนะคะ ปั้น คลุก เนี่ยนะคะ พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยคลุกผงโกโก้เรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเขาไปแช่เย็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาเซ็ตตัวดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เนี่ยนะคะ พอเรา เซตตัวเขาในตู้เย็นเรียบร้อยเราก็สามารถเอาเขาออกมาแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลย การแต่งหน้าไม่จำเป็นก็ได้นะคะจริงๆแล้วแต่ว่าเรามีแผ่นทองเหลืออยู่เนาะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาแต่งหน้าเขาแบบนี้ ก็จะดูแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ก่อนเสิร์ฟก็โรยด้วยผงโกโก้ก็ได้นะคะ เพิ่มความเข้มข้นให้กับเขาเนาะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลที่อร่อยทำง่ายเหมือนนามะเลยนะเพื่อนๆมีความหนึบมีความมันมีความแบบเคี้ยวเพลินมาก แล้วก็รสชาติเนี่ยถ้าเราใช้ dark choc นะคะ มันจะไม่หวานเกินไป แล้วก็พอไปเจอกับผงโกโก้เข้มๆขมๆเนี่ยมันถือว่าเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ลอง ทำเมนูนี้ดูนะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครชอบนะ อะไรที่มันแบบเข้มๆขมๆก็ลองดูค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ